Rheinfall น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรป น้ำตกแห่งนี้นะมีความกว้าง 150 เมตร และสูง 23 เมตร กำเนิดขึ้นในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อราว 14,000 ถึง 17,000 ปีที่แล้ว เป็นสถานที่ที่คนไทยชอบมาเที่ยวมาก โดยกิจกรรมหลักๆที่นี่ก็คือการนั่งเรือนะคะ เพื่อชมวิวน้ำตก Rheinfall ให้ใกล้ที่สุด โดยเรือที่เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบก็คือ 1. นั่งเรือแดงข้ามฟากค่ะ ตัวนี้จะราคาจะแค่ 3 ฟรัง 2. นั่งเรือฟ้านะคะ เพื่อชมวิวประมาณ 25 นาที โดยเรือเนี่ยจะพาเราไปยังเกาะกลางน้ำตกอย่างใกล้ชิด รวมข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยราคา 7 ฟรัง 3. นั่งเรือเหลืองนะคะ ชื่อว่า Rock Tour นะ 40 นาที เขาก็จะพาเรานะไปบนยอดโขดหินนะที่มีธงชาติ Switzerland ปักอยู่ และก็ล่องเรือไปยังเกาะกลางน้ำแล้วก็พาข้ามฝั่งอันนี้คือได้ทุกแบบเลยจ้า ราคาเบาๆนะคะก็คือ 20 ฟรัง ตรงฝั่งเดียวกับน้ำตก Rheinfall นะยังมีปราสาทเก่าให้เราเข้าไปเดินเล่น แล้วก็สามารถชมวิวน้ำตกจากมุมนี้ได้ด้วย แถวนี้นะก็จะมีร้านอาหารมีเกาลัดขายใครขับรถมาก็มาจอดบริเวณนี้ได้เลย วิธีการเดินทางมาที่นี่ก็คือง่ายมากนะคะ ให้เรานั่งรถไฟจากซูริกมาลงที่ Rheinfall นะคะ ใช้เวลาแค่ 50 นาที ใครมีเวลาว่างนะแขแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่นะ1วันไปเลย เพราะกิจกรรมที่นี่คือมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเดินเล่นชมปราสาทล่องเรือนะคะ ตอนเย็นๆนะก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกชิวๆตรงนี้นะคะ แขบอกเลยว่าห้ามพลาดมาเที่ยวน้ำตก Rheinfall เด็ดขาด